สื่ออิตาลีตีข่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลแซงขึ้นมาเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวเคเฟรนตูรามกองกลางจอมทัพทีมชาติฝรั่งเศสของนีสสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศส ที่เคยมีข่าวอย่างหนักตั้งแต่ซัมเมอร์มาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางเพิ่มอีกคน สำหรับตูรามในวัย ยี่สิบสอง ปีได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่มีฝีเท้าครบเครื่องที่สุดของลีกเอิงฝรั่งเศสในเวลานี้ ทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากสโมสรอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน โดยเจอเก้นคล็อปกำลังมองหากองกลางตัวรับเข้ามาเสริมทีมในตลาดหน้าหนาวอยู่โดยตอนแรกมีกระแสข่าวว่ายูเวนตุสกลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวตูรามไปครอบครอง แต่ล่าสุดกลับมีคดีพลิก เมื่อหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็ง เนื่องจากลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอในจำนวนเงิน สี่สิบห้า ล้านปอนด์ให้กับนิสพิจารณาเพื่อคว้าตัวดาวเตะอย่างเคเฟรนตูราม ต่างจากสโมสรอื่นที่มองว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นสูงเกินไป แต่ข่าวนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัดว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวกองกลางตัวรับรายใหม่เข้ามาเสริมทีม เนื่องจากกองกลางตัวรับชุดปัจจุบันก็ยังทำผลงานได้ดีเยี่ยม อย่างเช่นไลอัน กราเฟนแบกที่มีฟอร์มอันจัดจ้านหลังจากคว้าตัวมาจากบาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา